แต่ดูเหมือนว่าก็จะมีคนที่รู้สึกว่า คุณจุรินทร์ก็ยัง ไม่สามารถที่จะ ทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นได้
ครับ
นะคะคุณวิทยาแก้วภราดัยตัดสินใจลาออกจากการเป็นสมาชิกของพรรคประชาธิปัตย์เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะแล้วก็รู้สึกว่าคุณวิทยานี้ก็เป็นกรรมการบริหารพรรคด้วย
ครับ
เพราะว่าต้องการที่จะแสดงความรับผิดชอบกับกรณีของคุณปริญพานิชภักดิ์ด้วยนะคะ คุณวิทยาแก้วภราดัยค่ะ ได้บอกว่าตนเองได้ยื่นใบลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เรียบร้อยแล้วนะคะโดยยังไม่ได้มีการเรียนกับท่านชวนหลีกภัยให้ทราบแต่ว่าได้ฝากท่านไตรรงค์สุวรรณคีรีไปแจ้งต่อนายชวนแล้วคุณวิทยาบอกว่าสาเหตุที่ตัดสินใจลาออกครั้งนี้บอกว่าตนอยู่กับพรรคการเมืองมาหลายพรรคแต่อยู่กับพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนานที่สุดในชีวิตการเมืองที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์หลายอย่างขึ้นกับพรรคโดยเฉพาะกรณีของนายปรินที่ได้สร้างความเสียหายตนอยากให้กรรมการบริหารพรรคแสดงความรับผิดชอบและแสดงสปิริตให้มากกว่านี้ค่ะเพราะเรื่องมาตรฐานจริยธรรมต้องสูงกว่ากฎหมายพรรคไม่ผิดแต่มีคนผิดดังนั้นต้องมีคนรับผิดชอบเนื่องจากกรรมการบริหารพรรคชุดนี้เป็นคนชักจูงนายปรินเข้ามาอยู่ในพรรคถือเป็นความรับผิดชอบทางการเมืองต่อประชาชนจะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็จะไม่เหลือพรรคและขอย้ำว่าการตัดสินใจลาออกครั้งนี้เป็นเรื่องของภาพลักษณ์และความรู้สึกของประชาชนล้วนๆไม่เกี่ยวกับว่าพรรคจะไม่ส่งตนลงผู้สมัครสสนครศรีธรรมราชเพราะว่าตนมีชื่อลงสมัครอยู่แล้วคุณวิทยาบอกว่าอย่าให้พรรคช้ำจนไม่เหลือชื่อประชาธิปัตย์ค่ะถ้าไม่เปลี่ยนก็จะไม่เหลือพรรคคำว่าประชาธิปัตย์ไม่ได้เป็นแบบนี้เพราะเราถูกสอนมาว่าต้องรู้จักรับผิดชอบต่อสังคมและความรู้สึกของประชาชนไม่ใช่เกาะเกี่ยวเหนียวติดอยู่กับตำแหน่งตนถูกฝึกมาอย่างนี้พรรคเป็นของทุกคนพรรคก็เป็นของตนแต่ตนต้องหาคนรับผิดชอบให้ได้เมื่อไม่มีใครรับผิดชอบตนก็เลือกที่จะปกป้องพรรคนะคะนักข่าวถามว่าต่อจากนี้ไปตัดสินใจหรือยังว่าจะไปอยู่กับพรรคไหนนะคะคุณวิทยาบอกว่าตอนนี้ขออยู่นิ่งๆก่อนแต่คิดว่าตัวเองเนี่ยยังมีน้ำยา
ครับ อืม
ที่จะไปทำงานการเมืองต่อได้ส่วนจะไปพรรคไหนต่อนั้น ต้องมองว่าต้องเป็นคนที่พร้อมเสียสละเพื่อบ้านเมืองตัวจริงค่ะ
ตอนนี้ขออยู่นิ่งๆนะคุณวิทยาช่วงนี้เห็นไปทำไร่ทำสวนอะไรอยู่นะปลูก
ค่ะ
รอบที่แล้วเห็นปลูกฟักทอง รอบนี้ผมตามเฟซบุ๊กท่านอยู่ ส้มโออะไรสีแดงๆน่ะ
ทับทิมสยาม
ทับทิมสยามเนี่ยนะ
ของดีเมืองนครค่ะ
จะได้มีเวลาดูสวนแต่การเมืองไม่จริงแน่นอนนะคุณวิทยาเนี่ย
ค่ะ
ก็ถือว่า อย่างที่ท่านบอกท่านอยู่มาหลายพรรค
ค่ะ
เป็นสสตอนอยู่พลังธรรมในวิทยาสามารถล้มทีมประชาธิปัตย์ในเขตนั้นได้แต่ก่อนนี้เขาจะมี3คน
ค่ะ
นะสุธรรมชำนิวิทยานะสุดท้ายเนี่ยก็มาอยู่ประชาธิปัตย์ยาวเลยนะครับ ยังไม่พอนะครับ